ฮะ ฮะ โอ้ยอ้อนแทะ แมม เอาเอาเอามุดมุดอยู่ที่เดิม ไหนอ่ะ แมม เหม็นจัง แมม คิดถึงเหรอ จำพี่ใหม่ได้ไหม แมม bye bye นะ bye bye นะ เดี๋ยวมาเล่นด้วยไหม เดี๋ยวพี่ใหม่มาหาใหม่ เออ อยู่บ้านนะ นะ โอ้ย แมมจ๋าโอ้ยดูหน้าสิ เห่าเหลียว แมม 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 ไปก่อนนะ <laughs> บายบาย <laughs> ไปนะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ